สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ SAKURA แบรนด์ก็มาพร้อมกับกระเป๋าเป้เข้าใหม่มาให้สาวๆได้ช็อปกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นกระเป๋าหนังนะคะสไตล์แบรนด์นะคะ เป็นงานปักนะคะ ขนาดกระทัดรัดนะคะ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะ ส่วนสายสะพายก็สะพายได้หลายแบบเลยค่ะ สะพายเข้าหลังแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะสะพาย cross body แบบนี้ก็ได้นะคะ สายตรงนี้สามารถปรับระดับได้นะคะ ส่วนช่องใส่ของนะคะ มีช่องซิปด้านหน้าให้นะคะ แล้วก็ช่องใส่ขวดน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็มีช่องซิปตรงกลางนะคะ ช่องใส่ของด้านในก็ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ใส่ของได้สารพัดของเลยค่ะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีนะคะ มีสีไวน์แดงอันนี้นะคะ แล้วก็สีขาว แล้วก็มีสีดำนะคะ ขนาดนะคะรุ่นนี้จะอยู่ที่กว้าง แปดจุดห้า นิ้วนะคะ สูง สิบจุดห้า นิ้วนะคะ ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ สาวๆ คนไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook SAKURA แบรนด์นะคะ หรือว่า ไลน์ แอด SAKURA หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะคะ หรือว่าสามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่หน้าร้านก็ได้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ